สวัสดีครับ วันนี้บิรุซังก็พามาชิมอีกแล้วนะ วันนี้บิรุซังจะพามาชิมเนื้อย่างเป็นเซตมื้อกลางวันนะ ตอนที่บิวซังถ่ายเนี่ยอาจจะมีคนอยากออกคลิปนะ แต่พอถ่ายจริงแล้วมันไม่อยากจะออกกันในพวกนี้เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่สถานีชินจูกุฝั่งทางด้านใต้นะ ออกทางด้าน South Exit นะ ตรงนี้จะมีเห็นไหมแดงๆอันเนี้ย อ่ะอีพวกนี้นี่เดี๋ยวจะด่าเลยเนี่ยฮะ มันจะมีชินจูกุสร้างใหม่นะ อยู่ที่หน้าตึก Takashimaya นะ ซึ่งร้านที่จะพาไปกินเนี่ยชื่อเรียกว่าร้านโทรา Toraji นะ อยู่ตรงในตึก Takashimaya เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ น่ากินขนาดไหน อาตามมา อ๋อเหรอ เออนี่ไงนี่ไง นี่ตรงนี้เลยที่เขาที่ มีคนถามว่าจะขึ้นบัสไปคาวากุจิโกะตรงไหนเนี่ยก็คือตรงนี้เลย ตรงหน้า Takashimaya นี้เลย มันจะมี เอ่อ เจ อาร์ Station เนี่ยเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบ bus terminal ลงไปชั้นใต้ดินหรือเปล่าชั้นล่างใช่ไหม
ไม่ไม่มันบัสอยู่ข้างบนมีแท็กซี่บัสแล้วก็
อ๋อเหรอ bus อยู่ข้างบนอ๋อนี่เหรออ๋อบนนี้เหรอ
คิดว่านะ
เออไม่เคยขึ้นเหมือนกันเพราะมันเพิ่งสร้างเสร็จ อันนั้นเราจะเห็นเสานาฬิกาตรงนั้นนะอยู่ข้างๆตึก ไทม์สแควร์ Takashimaya ตรงนี้ ซึ่งในตึกนี้คนชอบมาซื้อของก็คือกระเป๋ายี่ห้อเบาๆนั่นเองแต่ว่าราคาหนักๆต้องมาแต่เช้านะเพราะว่า ไม่งั้นของหมด เนี่ยนี่คือห้าง Takashimaya เดี๋ยวเราก็ขึ้นลิฟต์ไปข้างบนกันอยู่ชั้นไหนไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง อ่ะเราก็ขึ้นมาที่ชั้นสิบสี่ของห้าง Takashimaya นะซึ่งมันจะเป็น ร้านศูนย์ไม่ใช่ศูนย์อาหารก็คือเป็นร้านอาหารเยอะแยะเลยนะ เราก็ตาม สองตัวนี้ไปนะ นี่ร้าน Toraji Toraji นี่เลย อ่ะอันนี้นะเราก็มา ดูเมนูระหว่างรอกันนะเขาให้เรารอครึ่งชั่วโมงนะอันนี้ก็จะเป็นเมนูของ lunch นะว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มต้นด้วยเซตนี้ประมาณ อันนี้คือบิบิมบับนะ สองพัน เยนนะก็อาหารก็มีตามในรูปอันนี้จะเป็นพวกเนื้อย่างอะไรเงี้ย Toraji เซตนะ แต่ว่าบิวซังสนใจเซตนี้ เซตนี้ก็คือมันจะมีมันจะมีพวกเนื้อฮารามิเนื้อ roast แล้วก็มีกุ้งมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้าวกับซุปเนี่ยเติมได้ไม่อั้นมีกิมจิมีสลัดให้ด้วย อันนี้ก็ราคา สองพันหนึ่งร้อย เยนถ้าเกิดเป็นเนื้อหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแต่เกิดเป็นเนื้อสองร้อยสี่สิบกรัมก็ราคา สองพันสี่ร้อย เยนเอาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ เยนพอ เดี๋ยวอ้วน แล้วอันนี้ก็จะเป็น อ่า ก็ดูตามรูปเนี่ยอันจะมีสตูให้ด้วยสตูเนื้อให้ด้วยไม่เอาแต่ว่าเนื้อนี้น้อย อยากกินเป็นเนื้อย่างเยอะๆก็คือมากินอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซตแบบว่าใครไม่กินเนื้อนะก็จะมีเป็นแบบเซตไก่ให้ด้วยนะคนไม่กินไม่ทานเนื้อก็สามารถทานได้นะก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เยนเท่านั้นเอง ส่วนอันนี้นะ อันนี้คำว่า King N อ่านว่า King N แปลว่า ห้ามสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นร้านนี้ข้างในก็คือไม่สูบบุหรี่นะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าอ่าอันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาใช่ไหมเขาก็จะมีบอกว่าอย่างเช่นเนื้อคารูบี้เนี่ยมาจากที่ ไซตามะเลยใช่ไหมแล้วก็มีเนื้อเป็นแบบ number นี้อีกสามารถตรวจสอบได้ หรือว่าโจคารูบี้หรือว่าเป็นโทโจคารูบี้อะไรเนี้ยมาจากไซตามะหมด ส่วนนี้คืออ่า ซาโรยซาโรยคืออะไรวะ มาจากจังหวัดยามางาตะ อันนี้คือ rib roast เนื้อเนื้อ rib นะ มาจากฟุกุฟุกุชิมะ แล้วก็ยุเกะยุเกะก็จะมาจากที่ฮอกไกโดนะ ส่วน อันนี้จะมีเนื้อมาอีกนะ อันนี้ที่เป็น number ใช่ไหมอันนี้จะเป็นเนื้อเป็นอเมริกา เป็นออสเตรีย ออสเตรเลียก็คือเป็นเนื้อออสเตรีย เอ๊ะเนื้อออสเตรเลีย ข้าวเป็นข้าวในประเทศนะ มาจากจังหวัดมิยากินะ เป็นข้าวประมาณที่ปลูกปีเฮเซที่ ยี่สิบแปด ก็คือปีนี้นั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้คืออันนี้เป็นอ่าฮักไส้ฮักไส้คือผักกาดขาวนะ ก็มาจากจังหวัดนากาโน่มีโฮเรนโซก็คือผักอะไรผักโขมก็มาจากจังหวัด อ่าคุมาโมโตะ เขาบอกรายละเอียดมากเลยว่าอะไรคือมาจากไหนเป็น story มีอันนี้เลยก็คือเป็น อ่าโลโก้ของร้านนะ Toraji นะ ยากินิคุ Toraji โตเกียวเอบิสึแต่วันนี้มากินที่สาขาชินจูกุ อ่ะเราก็ได้ เวลาละ เราก็เข้าไปนี้แล้วกันอ่ะ
お待たせしました。
อ่ะเราก็ได้โต๊ะตรงนี้นะเอาเราก็นั่งกันตรงนี้เลยอ่ะ
焼肉御膳みっつ。
อ่ะบิวซังก็เอาเซตที่เมื่อกี้นะเซตตรงนี้ใช่ป่ะสองพันหนึ่งร้อยเยนที่ให้ดูหน้าร้านเมื่อกี้ นั่นแหละ
はい。はい。คือมันก็เหมือนกับว่าเป็นเซตอาหาร
นี่เลยเซตเซตนี้เลยที่เอาก็คือมันจะมีอะไรบ้างอ่ะให้ดูใกล้ๆ ก็จะมี
มีคาวี่
คารูบี้มีฮารามิ
ฮารามิ
แล้วก็มีเอบิที่เป็นกุ้งนะ
กุ้ง
แล้วก็มีสลัด มีกิมจิ แล้วก็มี ข้าวกับซุปนะอ่า
อันนี้เติมได้
ข้าวกับซุปนี่คือเติมได้ไม่อั้นใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เอาไม่กินเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วน อ่ะอันนี้นะก็จะเป็นเนื้อเนื้อวัวส่วนต่างๆนะ อย่างเช่นฮารามิใช่ไหมก็จะเป็นส่วนที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมโค้งๆเนี่ยคือฮารามิใช่ไหม
อันนี้จะเป็นเมนู
อ่ะอันนี้นะก็จะเป็นเมนูแบบ
ดินเนอร์ปกติเวลาปกติจะมีเป็นคอร์สบ้างหนึ่งท่านเนี่ยห้าพัน
ดินเนอร์ธรรมดาใช่ป่ะอ่ะ อันนี้คือหนึ่งท่านห้าพันบาทก็คือได้ได้ทั้งเซตนี้เลยใช่ไหม
ห้าพันเยน ใช่
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ในรูปนี่น่าจะแบบมันปกติมันจะเขียนไว้ว่ารูปแบบสำหรับกี่ท่านเลย
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นสองท่านแบบเพราะเหมือนมีมีทุกอย่างสองสองหมดเลย
อืมน่าจะรูปสองท่าน
แล้วอันนี้มีเป่าฮื้อด้วยใช่ไหมเป่าฮื้อมีปูด้วยใช่ไหม้
โอ
อืมน่ากินน่ากินอุ้ยดูอันนี้สิแตงกวาแบบว่าเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยอันนี้แบบแตงกวาแบบแท่งๆเงี้ยน่ากินมากเลยอันนี้เป็น standard course ใช่ไหม
<laughs> ดิฉันชอบกินแตงกวา
ใช่ชอบกินแตงกวามาก
อะไร basic set
basic set เท่าไหร่สองพันแปดนี้ก็มี คล้ายๆอย่างนี้ซึ่งคล้ายๆคล้ายๆที่เราสั่งวันนี้แหละ
อืมแต่ของเรา
แต่ว่าจะเป็นตอนกลางวันของเราเป็นกลางวันอันนี้เป็นกลางคืน
เรา
อุ้ยนี่มีคล้ายๆซูชิด้วยเหรออันนี้คืออะไร
ก็เนื้อ
ซาชิมิ
ซาชิมิสาม
เนื้อใช่ไหม
เออ เนื้อเนื้อ
แล้วเนื้อดิบไหมอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นกรีกริลนิดนึง
กริลนิดนึงแต่ว่ายังละเลื่อนละเลื่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เต้า เดี๋ยวก่อนนะชาจะครีมชีสกับ นี่ไง spicy ผักกัด with cream cheese อาหารเกาหลีเหรอ
อ่ะเกาหลีนะอะไรก็ไม่รู้ ไม่สื่อความหมายเท่าไหร่
เครื่องในปลา
นี่อันนี้อันนี้เนื้ออุ้ยนี่เนื้ออะไรเนี่ย โจตันชิโออันนี้คือลิ้น
ลิ้นวัว
ลิ้นส่วนบนเหรอ
อืม
ลิ้นส่วนบน อ่ะอันนี้เซตที่บิวสั่งสั่งก็มาแล้วนะชื่ออะไรจำไม่ได้ละ
ยากินิกุโกเซน
ยากินิกุโกเซนใช่ไหม ก็จะมีอันนี้คืออะไรนะโมจิใช่ไหม มีโมจิแล้วก็มีอันนี้คือฮารามิ
อันนี้ฮารามิอันนี้ฮารามินี่คารุบิ
อันนี้คือคารูบี้นะแล้วก็จะมีฟักทองคาโบจะแล้วก็มีอันนี้พริก
ชิชิโต
ชิชิโตแล้วก็มีกุ้งสองตัวนะแล้วก็จะมีกิมจิให้อันนี้แล้วก็ซุปใสๆแล้วก็สลัด แอน ข้าว นี่ร้านนี้คือเป็นร้านอาหารเกาหลีนะเพราะฉะนั้นตะเกียบจะเป็นตะเกียบเกาหลีตะเกียบเกาหลีสังเกตง่ายๆคือว่ามันจะทำจากเหล็กมันจะไม่ใช่เป็นตะเกียบไม้แบบของญี่ปุ่นนะ หยิบดิ นี่ก็จะเป็นตะเกียบเหล็กนี้นะแล้วก็จะมีไม้คีบอย่างนี้ให้ไม่ใช่ไม้คีบสิเป็นเหล็กคีบ อาบิวซันจะ
มันดีมากมันวางแล้วมันไม่ติดเห็นไหมมันวางมันวางแล้วมันไม่ติดค่ะ
กินละ ไหนไหนวางอ่ะ อ๋อเอามันมันมีที่วางอย่างนี้ให้ด้วยโอเค
หาซื้อได้แต่หาซื้อยาก
อาบิวซันเอาอันนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ อันนี้คือเนื้อฮารามิ อันนี้นะบิวซันก็จะ
ต้องซูมเหรอ
ย่างอันนี้ก่อนก็คือฮารามิใช่ไหม
อันนี้ค่ะฮารามิของบิรุซัง
แล้วก็ฮารามิ ย่างไปได้ยินเสียงแบบโอ้โห ชูชาชูชา อ่ะเอาอันนี้อันนี้ก็อ่ะอะไรนะ
อันนี้คารุบี้ค่ะ
คารูบี้นะคารูบี้กับฮารามิย่างลงไป
อันนี้โกโป โกโก้
อันน้ำจิ้มนะเขาจะมีให้สองขวดนะก็คือเป็นน้ำมะนาวอันหนึ่งแล้วก็อันนี้คือน้ำอะไร
น้ำจิ้มเนื้อย่าง
น้ำจิ้มเนื้อย่าง อ่ะ เราก็เทน้ำจิ้มเนื้อย่างลงไปก่อนนะอันนี้แต่มันไม่ค่อยเหนืดเนาะ
ก็เหลวๆมันคือน้ำจิ้มเนื้อย่างใช่
เหมือนเหมือนคือโชยุอ่ะเนี่ย เหรอ แล้วก็ผสมมะนาวลงไปอันนี้ นิดนึงอ่ะ
ไม่ผสมก็ได้
แล้วแต่ใคร
แล้วแต่ชอบ
บิวซังชอบกินเปรี้ยวบิวซังก็เลยขอผสมนิดนึงแล้วกันอุ้ยมันจะไหม้แล้วลืมลืมมาดูลืมมาดูโอ๊ยลืมดู เกือบเกือบไหม้
ไม่เกือบแล้วไหม้แล้ว
นิดนึง ลืมดู
ต้องกดเลย
ไหม้ไปนิดนึงอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องการจะดู
ไม่เอาไม่เอา
ซิมาเซน โกจูจังคุดาไซ โกจูจังก็คือเป็นซอสแดงๆของเกาหลี
ของเกาหลีซอสโกจูจัง
มันจะออกหวานๆใช่ป่ะ
ก็หวานหวานเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกันว่าคืออะไร อ่ะอันนี้ดูสิอู้อันนี้น่ะอีกสักหน่อยสักหน่อย
ました。コチュジャンでございます。
นี่ไงอันนี้คือโกจูจังใช่ไหมวิธีการกินก็คือเราก็เอาเนื้อตรงนี้นะมาจิ้มในโกจูจังนี้แล้วก็กินได้เลย อ่ะสมมติบิวซังก็จะกินโชว์แล้วนะอ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้ออันหนึ่งที่มานะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นฮารามินะอ่ะเดี๋ยวจะจิ้มให้ดู ขอจิ้มแบบโกจูจังก่อนแล้วกันอ่ะ จิ้มไป
เยอะไปไหม
มันมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันไม่ค่อยติด ร้อนป่ะ
อ้าว
อืม
น้ำจิ้มโมโม่ คลุกข้าวอร่อยนะคะโคจูจัง
พูดไม่ออกแต่อร่อยมาก
ก็คือใส่ข้างๆก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่อยากเลือกแล้ว
อร่อยมากๆหัวนี้อร่อยอร่อยจริงๆส่วนอันนี้เป็นฮารามิไม่ใช่ฮารามิอันนี้คือฮาโรบี้เดี๋ยวบิวซังจะจิ้มเป็นน้ำจิ้ม อันนี้ที่เมื่อกี้ผสมไว้ที่เป็นมะนาวด้วยอ่ะลองดูซิมันจะเป็นยังไง นี่เลยนี่เลยอู้ดูสิมันต้องแบบสั่นๆด้วยนะ อืมอร่อยมากๆ สุดยอดมากๆ
อ่านมันเป็นลูกกลมๆอ่ะดูดิ
อะไรนะ
อ่านมันเป็นลูกกลมๆน่ารักดี
อืม ตามด้วยกิมจิ
เตาปะ ก็อย่าง ไม่มีความรู้ด้านเกาหลี
สุดยอด เดี๋ยวเรากินสลัดซิ น้ำสลัดจานนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
สลัดแบบสลัดเกาหลี
อืม โอเคใช้ได้ได้ อันนี้โอเคอยู่ว่าผ่าน อ่ะ เราก็ย่าง ย่างอันต่อไป ย่างฟักทองแล้วกันอ่ะ แล้วก็อ่ะอ่ะเพิ่ม อ่าไอเนี่ย
อะไรเราขอได้ฟรีบ้างนะ
อารูบี้เออลืมชื่อดูสิ อ่ะย่างไป
ต้องมีผีบอกตลอดผีบอกกระซิบตลอด
ใช่
ไม่งั้นจะมั่วให้
ผี ผีคุณนายเอ็ม
ผีคนไหนเอ
อุ้ยวันนี้คุณนายเอ็มใส่ชุดดำ
เอา
เอาขึ้นเหรอ
ไม่รู้เอายังไง
ดูฐานในนี้ที่คุณนายเอ็มบอกนะเมื่อกี้ว่า
ขึ้นเหรอ
ไม่ไม่อันนั้นลง
ฐานของร้านเนี้ยมันจะเป็นกลมๆเห็นไหม
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นขึ้น
เนี่ยขึ้นไง
เออเออ
มันช่างน่ากินมาก
จะเอาจะเอาแรงหรือเบา
เอาแรงหน่อยก็ได้ เอาไฟแรงเอาไฟอ่อนๆ
รีบจะหมดเร็วรีบนะ
ไม่ต้องรีบร้อนมากเดี๋ยวมันหมดเร็ว ค่อยๆย่างๆไปอ่ะ คุณนายเอ็มนะก็บอกว่าให้เอาโกจูจังเนี่ยมาคลุกข้าวมันจะอร่อยดิฉันก็เอาโกจูจังเนี่ยมาคลุกข้าวบ้างนะอ่ะ
มันจะขนาด
ดูสิ
ขายได้ไหม
มันจะอร่อยไหมอ่ะ แล้วเราก็กินด้วย กินกับไอ้เนื้อย่างนี้ที่เราย่างมานะ คลุกในน้ำจิ้มนี้อ่ะ มันเลอค่ามาก
เกิดข้ามากไม่เป็น
เลอค่าดังแอกแอกเลย
พี่หลูกินอะไรแล้ว
ไม่อร่อยปะ
ไม่อร่อยปะสงสัยนี่คือคำสงสัยถามแทนท่านผู้ชมทุกคน
ใช่ มีหลายคนนะก็บอกว่า ยูซังกินอะไรมันก็อร่อยไปหมดเลย อ่ะก็แน่นอนสิเพราะว่าเอาคลิปออกไปมันต้องอร่อยให้เห็นใช่ไหม ถ้ากินอะไรแล้วเอ๋ยอันนี้ก็ไม่อร่อยแล้วจะเอาลงคลิปทำไม
ไม่อาหารทำเองบิวซังก็ว่าอร่อยอะ
อ่าอันนั้นมันกรณีพิเศษไงเพราะว่าตัวเองทำเองไงมันก็ต้องอร่อยใช่ไหมล่ะ ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยเพราะตัวเองทำเองไง
แล้วไม่มีหรอที่กินแล้วแบบอันนี้ไม่ได้เลย
ถ้าในญี่ปุ่นอ่ะ
อาหารบริษัทโกโก้
ใช่
อะ อาหารในญี่ปุ่นอ่ะกินที่ไหนกันแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันอร่อยไปทุกร้านอ่ะ
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าความอร่อยเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอย่างราเมนเนี่ยมันก็จะอร่อยทุกร้านแต่ว่าแต่ละร้านมันจะมีแบบว่าอันนี้อร่อยน้ำซุป เต้าหู้ยี้หรือว่าน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ละร้านกัน
แล้วที่ทำงานโกโก้ทำไมไม่อร่อย
ก็เลยไม่รีวิวไงเพราะมันไม่อร่อยไง
โกโก้น้อยใจโกโก้น้อยใจ
อันนี้คือโรงอาหาร ที่งานโกโก้ไงบริษัทเคยไปที่งานโกโก้มาแล้วก็ไปกินอาหารที่โรงอาหารตรงนั้นไม่บอกที่ไหน ไม่ไม่ค่อยอร่อยก็เลยไม่ได้รีวิว
คาเฟ่ทีเรียมหาลัย
คาเฟ่ที่เรียนมหาลัยนะ
ไปรีวิวยังคะ
อร่อย ยังไม่เคยแต่ว่ามีคนบอกว่าอยากจะให้รีวิวนะที่เซตละสี่ร้อยเยนอ่ะ บริษัทก็อยากจะรีวิวนะ
ถูกกว่านั้นก็มีนะ
แต่ว่าไม่เคยรีวิวสักทีเลยบางเมนูเนี่ยแบบโอ้ยอร่อยมากแบบตอนไปอยู่ไอร์แลนด์เนี่ยแบบว่าคิดถึงแล้วอยากกินเมนูอันนี้มากๆเลยอ่ะ
เวอร์ละเวอร์ละ
ไม่เคยนะ
ฮัมบากุคาราเกะ
เวอร์ละ
ฮัมบากุ
อยากกินมาก
ฮัมบากุคาราเกะ
ตอนนี้ไม่มีละ
อ๋อฮัมบากุกับคาราอาเกะ
แล้วก็ชิคเก้นคาสึตะอีก
อ๋อชิคเก้นเออชิคเก้นคัสตาอร่อย
อันนั้นอร่อยมากๆเป็นเมนูที่บอกว่าชอบกินมากๆเดี๋ยวมีเวลาจะรีวิวให้ดู
ตัวรีวิวไอ้นี่นะกับเซเบนโตะนะ
โอกาเซเบนโตะก็อยากรีวิวให้ดูโอ้มันมีหลายอันเห็นไหม
คิดถึงกาแฟเบนโตะ
คือมันมีหลายอย่างเลยที่อยากจะรีวิวให้ดูอ่ะ เพราะมันอร่อยจริงๆนะ
ก็ก็ทำอย่าพูด
อ่ะอันนี้ให้ดู ย่างกุ้งอันนี้เราอยู่พม่าอยู่นะเรามาย่างกุ้งกัน ย่างกุ้งอ่ะ อันนี้คือกุ้งบิรุซัง แล้วกุ้งมา จิ้มน้ำจิ้มนี้มันอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ อ่ะกินกุ้งกุ้งตัวใหญ่มากๆ อืมสุดยอดนุ่มมาก
เติมเติม เดี๋ยวรอแป๊บ รอข้าวอ่ะ
รสชาติใช้ได้
ได้ก็ใช้ได้เฉย
มีคนเคยถามว่า บิวซังกินกุ้งทั้งหางเลยเหรอ คำตอบคือใช่ เพราะว่าบิวซังขี้เกียจแกะหางกุ้ง
เม็ดนึงก็มีทั้งหลัง
ถ้ากุ้งมีเปลือกบิวซังก็กินทั้งเปลือกกุ้งไปเลยนะบิวซังไม่กินอย่างเดียวคือไม่กินหัวกุ้งนะ เพราะว่าหางกุ้งมีสารไคติน
มันก็มีทั้ง
อะไรสาอะไรนะ
มีสารไคติน สารไคตินทำให้เกิดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้ว่ากิน <laughs> เดี๋ยวลองดื่มซุปสิ
เย่ เติมข้าวเติมข้าว
ซุปอันนี้รสชาติคล้ายๆซุปข้าวมันไก่ที่บ้านเรานะ แต่เขาบอกว่าเมตังบอกว่า มันจะมีบางวันที่แบบซุปก็จะเป็นซุป ซุปสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะมัน
นี่นี่บิวซังก็เอาท็อปโปกินะไป โมจิยิปโมจิเกาหลีนะไปปิ้งปิ้ง มันก็จะออกนิ่มๆนิดนึงอ่ะโอเคเริ่มนิ่มละอ่ะ พอเรากินเสร็จนะเขาจะมีเป็นเขาบอกว่าเป็น ice candy ไม่ต้องมาทำเป็นกระแดะน่ารักเลยทำไงก็ไม่น่ารักขึ้นมา เอามาชิ้นหนึ่ง
ไม่ให้
นี่เลยก็จะเป็นเป็น ice candy ให้เรา
Toraji ไอซ์บาร์
ก็คือเป็น ไอติมแท่งแท่งเดียวนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะก็เสียตังไปคนละ สองพันหนึ่งร้อย เยนทุกคนกินแบบเดียวกันหมดเลย อะไรนั่นอะไรอ่ะ
มันฝรั่งค่ะ
หมากฝรั่งหยิบได้ฟรี อันนี้ก็คือเนื้อที่ใช้ทำวันนี้นะจากจังหวัดอ่าอิบารากินะแล้วก็จังหวัด จากฮอกไกโดนะ เอาวันนี้บิวซังก็พามาชิมอิ่มหนำสำราญแล้วนะคราวหน้าบิวซังจะพาไปกินอะไรชิมอะไรที่ไหนอย่างไรติดตามตอนต่อไปคุณนายเอ็มจะหลบหน้าไปทำไมเนี่ยฮะ